ทานนมแม่ถ่ายเหลวมีฟองนิดหน่อยเป็นอะไรไหมกินนมแม่ได้แต่นมแม่ส่วนหน้าไหมเป็นเด็กที่แบบว่าดูดเต้าแป๊บๆแล้วก็เมินแล้วก็ไม่ดูดต่อไหมนมแม่เนี่ยจะมีนมแม่สองส่วน คือนมแม่ส่วนหน้ากับนมแม่ส่วนหลังนมแม่ที่ออกมาจากเต้านมหยดแรกๆจะเป็นนมแม่ส่วนหน้าสีจะใสๆเหมือนน้ำซาวข้าว ส่วนประกอบหลักๆของนมแม่ส่วนนี้จะประกอบไปด้วยน้ำตาลแลคโตสถ้าลูกได้กินแต่นมแม่ส่วนนี้ รู้สึกเหมือนไม่อิ่มไม่อยู่ท้องนอนแป๊บๆก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้ขอกินนมเพราะว่ามันไม่อยู่ท้องมันมีแต่แลคโตสไม่รู้ค่ะถ่ายเป็นน้ำถ่ายเป็นฟอง ถ่ายออกเขียวๆถ่ายก้นแดง ลักษณะคือเป็นน้ำซะส่วนใหญ่บางคนคือแบบถ่ายบ่อยมาก ถ่ายบ่อยมากแล้วก็เหมือนมีมูกๆอะค่ะเคลือบอุจจาระออกมา การถ้าสมมติคุณแม่เจอแบบนี้ให้ลูกค่ะ กินนมแม่ถึงนมแม่ส่วนท้าย ดูดนมแม่ให้นานขึ้นแม่พยายามแล้ว นางก็ไม่ได้ดูดนานเลยแม่นางสนใจสิ่งอื่นนางก็แบบไม่เอาเราแล้ว ถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้แม่โบก็จะแนะนำว่าคุณแม่บีบน้ำนมออกก่อนก็ได้ ให้นมแม่ส่วนหน้าค่ะมันมีการถูกระบายออกก่อน หรือปั๊มนมแม่ออกก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ไม่ต้องปั๊มทิ้งนะ คุณแม่ปั๊มแล้วเก็บใส่ถุงแล้วเขียนว่านมแม่ปั๊ม สิบห้า นาที นมแม่ส่วนหน้า เอาไว้กินเวลาที่ลูกของคุณแม่ค่ะไม่ถ่ายท้องผูกกินเงี้ยให้ลูกดูดเต้าไปเลยลูกจะได้แต่นมแม่ส่วนหลัง พอลูกได้นมแม่ส่วนหลังนะคะ ก็จะทำให้ลูกค่ะอึนะคะ มีความที่แบบเป็นเนื้อมากขึ้นอึเป็นแบบเป็นเม็ดมะเขือมากขึ้นแล้วก็น้ำหนักตัวลูกก็จะขึ้นดีลูกก็จะนอนหลับได้นานมากขึ้น